คนใช้เบนซินนะครับก็ เตรียมเฮนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ซึมเศร้าหน้าแห้งกันไปก่อนเพราะว่าลิตรนึงเนี่ยเกือบ50เข้าไปแล้วครับ โดยคุณพีรพันธุ์สาลีรัฐวิภาคครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย จะมีการหารือนะครับเรื่องราคาน้ำมันเบนซินเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาซึ่งพยายามลดให้ทันเพื่อเป็นของขวัญในวันปีใหม่ให้กับประชาชนครับ แต่จะเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางก่อนโดยจะเร่งคุยกับกรมธุรกิจพลังงานครับ โดยคุณพีรพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าจากการพูดคุยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ปัญหาในเรื่องของราคาน้ำมันกับไฟฟ้าเนี่ยมันต่างกันครับซึ่งไฟฟ้าเนี่ยเขามีคณะกรรมการต่างๆคอยกำกับดูแลอยู่แต่น้ำมันเนี่ยกลับไม่มีการกำกับดูแลเลย อีกทั้งเรื่องหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมันด้วยนะครับแม้ในภาพใหญ่เนี่ยก็พบว่าเกิดจากต้นทุนที่มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่ทราบว่าต้นทุนที่ขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่ขึ้นกันไปเนี่ยจริงหรือไม่นะครับสอดคล้องกับต้นทุนจริงๆหรือเปล่า โดยตรงนี้เนี่ยจะมีแนวทางในการแก้ไขนะครับโดยอำนาจของหน่วยงานรัฐเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยกำกับดูแลต่อไป โดยน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้าพิเศษครับประเภทอุปโภคบริโภคธรรมดาเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของคนและเกี่ยวข้องกับต้นทุนสินค้าต่างๆรวมถึงเป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้าพิเศษครับต้องกำกับดูแลให้รอบคอบรัดกุม และต้องได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่านี้ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไว้ใจได้นะครับทางคุณพีรพันธ์เนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยละเอียดครับแล้วก็ช่ำชองเรื่องกฎหมายครับมีความแม่นยำมาก แต่ก็ยังอยากจะฝากท่านนะครับว่า <laughs> อยากจะให้ลดราคาน้ำมันแบบรวดเร็วนิดนึงเพราะว่าเหนื่อยเหมือนกันครับคนออกไปหาเช้ากินค่ำตลอดจนค่าครองชีพในการเดินทางต่างๆคนที่เขาวิ่ง Grab วิ่งแอปพลิเคชันเนี่ยครับก็ส่วนมากก็ใช้น้ำมันเบนซินด้วยนะครับ